สวัสดีค่ะ วันนี้ อารันจะมารีวิวอันนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะคะ
นี่คืออะไรครับ คือเลโก้
เลโก้
ตัวใหญ่
อันนี้คือ
วิธีการต่อตัวอะไร
อารันจะเอาไปต่อตู้กับอะไรนะ เอาไปต่อตู้กับกัปตันอเมริกา
โอเค อ๋อเป็นตัวร้าย
นี่คือ ไป
เป็นธานอสเหรอ
ไม่ได้ธานอส
ไม่ใช่ ไหนดูชื่อสิ
ตัวนี้
เขาชื่อว่า โกรดโอ้นี่ก็ตัวดีนี่โกรด
ดีอย่างไร
เป็นต้นไม้ โอ้ย ไม่ใช่เป็นเพื่อนของธานอสนี่ วายร้าย นี่ชื่อ พ่ออ่านออกถูกไม่รู้
ขอกล่องไง ขอดูแบบ มาแล้วค่ะ ต่อตรงนี้ ตรงไหนน่ะ มีรูต่อรูไว้ตรงนี้ ติดไงติดไม่ได้ ปิดด้านด้วยเนี่ย
ไหน
ปิดด้านนะ เนี่ยมันติดไม่ได้ มาหน้าว่า แล้วก็มีอีก
ผิดด้านหรือเปล่า
ก่อนที่พ่อกำลังต่อเลยตัวอยู่กำลังตาประกอบแขนกับ ขา ไม่ต้องประกอบแล้วกัน ใครอันนี้มาเปิด มาหน้าข้างเพื่อน แบบนี้ถูกยังแน่นยัง อันนี้แบบนี้แน่นยัง แน่นยัง มาพี่ นี่เราเริ่ม เราก็ยังได้ก่อตัวงาน อย่างอันนี้แน่ละอันนี้
ใส่มือ
เดี๋ยวรับไปก็
แน่นแล้ว
มันยังไม่แน่นเท่านี้มันยังไม่ติด
มันต้องแข็งแรงไง
อารันติดได้แค่นี้อารันติดได้แค่นี้ มาหน้าพี่ น้ำ น้ำหัวก็ น้ำติดได้ยัง น่ายังไม่ได้หรอ นี่ค่ะกัน อ๋อรันต่อได้แล้ว
อืม
แบบนี้
อืม เอาใส่มือ
ต่อไปต่อมือแต่ยังอันเนี้ย
ยัง
เอามือทำไมมีอันเดียว
นี่ไงยัง
นี้มือด้านไหน มือไต่ด้านไหน
ใช้ให้ถูกด้านไหม
ไต่หากัน อันนี้ถูกได้
อืมถูก
เขาไต่แบบติดกัน
อืม
เขาไต่แบบติดกัน
เออต้องใช้แรงไง เอาแค่ให้มันเข้าก่อนเดี๋ยวพ่อไปกดให้ อีกทีหนึ่ง เอา โอเคยัง
อันนี้ต่อเอง
เออ ไง
เดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้นะ
เรียบร้อยยัง ไหนดูสิ
พรุ่งนี้คือตอนเย็นไปดูกันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ
ใช่ อันนี้เราดูการต่อ
ว่า ตา กับตาอเมริกา
จะสู้ได้หรือเปล่า
ปะตะกับอันนี้
ครบ
กบ
โอเค
ไข่ตาตะ
ไหนดูโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน เท่ไหมครับ
เท่ครับ
โอเคครับ พรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง3A Toy
ด้วยนะคะบ๊ายบาย